ยังพอได้ยิ้มและอิ่มกันบ้างครับสำหรับหน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาให้ไป 4 แต่มาตามนัด 2 แต่แตกแบบคูณ 2 นะจ๊ะ โดยคู่ที่แตกนั้นคือทางด้านทเวนเต้และเอซีมิลานคูณ 2 ครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะในบ้านของลุงหนวดGoalGoalGoa ที่ใต้โปยังคงอิ่มแปะยกบ้านอยู่เช่นเคยครับ เพราะนั้นใครที่รอแต่หน้าช่องแนะนำครับ ของดีไม่ได้มีแค่นี้เข้าไปได้ที่ใต้โปครับ ของดีมีอีกเพียบครับ แล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อแก้ตัวให้ใหม่ครับ 4 คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้อง มาเริ่มที่คู่หนึ่งครับเป็นบอลถ้วยของเยอรมันครับระหว่างทางด้านโฮสไตน์คิงครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอสตุตการ์ดครับในเวลา 2:45 ครับโดยผลงานของโฮสไตน์คิงครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 ถือว่าผลงานไม่ขี้เหร่แต่เกมล่าสุดแพ้คาบ้านมานะครับส่วนด้านสตุตการ์ดครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 โดยชนะมาแล้ว 3 เกมติดต่อกัน ฟอร์มกำลังดีครับและย้อนสถิติ Head to Head ของคู่นี้นะครับเจอกันมาทั้งหมด 5 ครั้งครับเป็นสตุตการ์ดชนะไป 3 โฮสไตน์คิงชนะไป 1 และออกเสมอกันอีก 1 นัดครับแต่เมื่อดูกันลึกๆแล้วเนี่ยคู่นี้เจอกันเนี่ยถึงแม้สตุตการ์ดจะชนะเยอะกว่า แต่การชนะแต่ละครั้งครับเป็นการชนะแบบเฉือนๆครับชนะไม่ขาด และด้วยวันนี้ครับเพดานให้ทางด้านสตุตการ์ดทีมเยือนมาถึง 1 ครับสำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่าวันนี้ครับเล่นในถิ่นของโฮสไตน์คีนถึงแม้ณปัจจุบันครับโฮสไตน์คีนจะลงไปอยู่ดิวิชั่น 2 ของเยอรมันก็ตามครับและสตุตการ์ดฟอร์มจะแรงก็ตาม แต่คู่นี้เจอกันลุงมองว่าชนะกันไม่เกิน 1 ลูก และถ้าสมมุติสตุตการ์ดชนะขึ้นมาลุงก็มองว่าไม่น่าเกิน 1 ลูกเผลอๆคู่นี้อาจจะยกก็เป็นได้ เพราะนั้นคู่นี้ลุงยังขอมองไปที่โฮไซคีนทีมเจ้าบ้านครับน่าจะสู้สุดใจกับสตุตการ์ดครับเพราะนั้นใครอยากตามตามมาที่โฮสไตคีนนะครับพี่น้องตอนที่คู่ที่ 2 ครับเป็นบอลถ้วยของลีกดัตระหว่างทางด้านพีวีไฮโดรเฟนครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอฮีโรเวนครับในเวลา 3:00ครับโดยผลงานของพีวีตลอด 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับโดยชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับส่วนด้านฮีโรวินครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาเสมอ 2 ชนะ 2 และแพ้เพียงแค่ 1 เกม ถือว่าผลงานโดยรวมเนี่ยค่อนข้างสูสีกัน แต่ทางด้านพีวีวันนี้อาจจะได้เปรียบสักเล็กน้อยครับเพราะว่าเล่นในถิ่นตัวเองครับโดยพีวีเนี่ยสำหรับมุมมองลุงครับถ้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกผลงานจะสะดุดครับแต่พอกลับมาเล่นในถิ่นตัวเองไม่ว่าจะเป็นในลีกหรือเป็นบอลถ้วยผลงานดูไหลลื่นดู flow กว่าครับแต่ทางด้านฮีโรวินก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ครับโดย 3 เกมที่ผ่านมาฮีโรวินพัฒนาผลงานของตัวเองได้ดีขึ้นและวันนี้ครับมาเจอกันลุงมองว่าน่าจะสู้กันสนุกแต่เพดานเนี่ยเขาให้ทางด้านพีวีไฮโดรเฟนมา 1 ครึ่งเลยเพราะนั้นถ้าสำหรับมุมมองลุงเนี่ยถ้าเลือกสักหนึ่งตัวครับลุงมองไปที่เจ้าบ้านแต่ลุงก็ทิ้งติ่งไว้ครับด้วยเพดานที่ให้มาเยอะแบบนี้เนี่ยลุงว่ามีโอกาสที่โปรตีนจะสูงครับเพราะนั้นลุงมองว่าพีวียังแข็งแกร่งในบ้านแต่ลุงก็ทิ้งติ่งไว้ให้แล้วเพราะนั้นจัดได้จัดทั้ง2 choice ครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่3ครับเป็นฟุตบอลคาราบาวครับเลก2นะครับรอบรองชนะเลิศแล้วระหว่างทางด้านแมนซิตี้ เจอนั่นนิวคาสเซิลครับในเวลาตี 3ครับโดยเลกแรกครับไปเล่นที่บ้านนิวคาสเซิลแมนซิตี้บุกไปเก็บชัยชนะได้0-2ครับวันนี้กลับมาเล่นที่เอติฮัดบ้านของแมนซิตี้ครับนิวคาสเซิลต้องสู้สุดใจครับแต่ก็ต้องบอกเลยครับฟอร์มโดยรวมของทางด้านแมนซิตี้เนี่ยดูดีกว่าโดยชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 โดยตลอด 3 เกมที่ผ่านมาไม่แพ้ถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะสะดุดเสมอสเปอร์ก็ตามครับแต่ทางด้านนิวคาสเซิลครับฟอร์มช่วงนี้สวิงเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวจาก 5 เกมล่าสุดครับโดยแพ้ 2 เสมอ 2 และชนะ 1 ครับวันนี้ความกดดันครับน่าจะอยู่ที่ทางด้านนิวคาสเซิลผู้มาเยือนครับเพราะว่าตามอยู่ถึง 2 ลูกครับแล้ววันนี้เล่นในถิ่นของแมนซิตี้อีกลุงมองว่าเป็นงานยากครับแล้วเพดานเนี่ยให้ทางด้านแมนซิตี้มาเกือบเกือบ1เท่านั้นแต่ไม่ถึง 1 ลุงมองแล้วยังไงก็ต้องขอมองไปที่แมนซิตี้เล่นสบายกว่าไร้ความกดดันแต่ก็ประมาทไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเกมที่เจอสเปอร์พิสูจน์มาแล้วครับถ้าคุณปล่อยปุ๊บก็มีโอกาสที่จะเสียประตูเหมือนกันครับดังนั้นคู่นี้ถ้าพูดถึงคุณภาพลุงยังมองไปที่แมนซิตี้แต่ลุงก็ทิ้งติ่งไว้ครับเผื่อทางด้านนิวคาสเซิลโดนปลุกใจไปเป็นพิเศษเล่นดีพิเศษก็เป็นได้เพราะนั้นคู่นี้ลุงมองว่าโปรตีนก็น่าจะสูงด้วยเพราะนั้นจัดได้จัดทั้ง2 choice ครับพี่น้องตอนที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับเป็นบอลถ้วยของสเปนรอบรองชนะเลิศครับระหว่างทางด้านบาเลนเซียครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอแอตเลติกบิลเบาในเวลาตี 3ครับโดยผลงานของบาเลนเซียครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาถือว่าผลงานค่อนข้างใช้ได้ครับโดยชนะ 3 เสมอ 1 และเกมล่าสุดไปแพ้มานะครับแต่ทางด้านแอตเลติกบิลเบาครับ 5 เกมที่ผ่านมาหนักไปทางแพ้ครับโดยแพ้ 3 ชนะ 1 เสมอ 1 ครับวันนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับสำหรับมุมมองลุงครับผลงานของทั้ง 2 ทีมครับเวลาเจอกันค่อนข้างสูสีครับโดยเกมล่าสุดบาเลนเซียก็เปิดบ้านชนะแอตเลติกบิลเบาไป 2-0 ครับและก่อนหน้านั้นบาเลนเซียก็เคยเปิดบ้านแพ้ต่อแอตเลติกบิลเบามาแล้วครับเพราะนั้นวันนี้เจอกันเนี่ยเพดานเนี่ยให้มาแบบได้เลื่อนลุ้นสำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่าอย่างที่บอกไปครับคู่นี้มีโอกาสที่สกอร์จะไม่ขาดสกอร์อาจจะแบบออกมาแบบเฉือนๆก็เป็นได้ครับเพราะด้วยฟอร์มการเล่นตอนนี้ถ้ามองภาพรวมบาเลนเซียอาจจะดูดีครับแต่เกมล่าสุดก็สะดุดมาให้เห็นแล้วนะครับเพราะนั้นวันนี้เจอกับทางด้านแอตเลติกบิลเบาที่ไม่มีอะไรจะเสียครับเพราะว่าผลงานไม่ดีและเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมสำคัญของพวกเขาครับเพราะว่าอยู่ในรอบรองชนะเลิศแล้วเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยลุงขอมองไปที่ทีมเยือนครับใครอยากตามมาได้นะลุงรู้ว่าทุกคนอาจจะมองไปที่บาเลนเซียแต่วันนี้ลุงขอมองไปที่ทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาครับพี่น้องจบลงไปกับ4คู่โดนใจประจำนี้ครับถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ที่ใต้โปรครับของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง